Inferior เนาะอันนี้เป็น sulcus sign นะครับผมก็คือการตรวจ inferior laxity จะมีการตรวจ2 step step แรกคือ arm at side แล้วก็ดึง ตัว shaft humerus ลงมา ถ้ามี distance ของตัว acromiohumeral distance ที่เพิ่มมากขึ้นพวกนี้ก็จะบ่งบอกว่ามี inferior laxity แล้วก็จะ confirm ด้วยการทำ step 2คือ external rotation ไป 45 องศาแล้วดึงลงในท่าทางเดียวกัน ถ้า ระยะ acromiohumeral distance เท่ากับ step แรกพวกนี้ก็จะบอกแค่ว่าเป็น inferior laxity เฉยๆ แต่ว่าถ้าระยะที่ step 2เนี่ยมันมากกว่า step แรกเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าเรื่องของ rotator interval เนี่ยจะมีปัญหาร่วมด้วยนะครับ ต่อไปเป็น Gagey hyperabduction test ก็คือเป็นตรวจ laxity test อย่างหนึ่งก็คือ fix scapula กางแขนโดยคนทั่วไปและคนปกติจะกางแขนได้ไม่เกิน 105 องศา นะถ้าคนที่กางแขนได้เกิน 105 องศาเนี่ยก็จะมีเรื่องของ inferior laxity ต่อไปเป็น Feagin อันนี้เป็น inferior apprehension test นะครับผมก็คือเป็นการเอาแขนพาดบ่าเนาะกดตัว proximal humerus ลง พวกนี้จะมีความรู้สึกเสียวเหมือนจะหลุดทางด้าน inferior พวกนี้เป็น apprehension test นะครับซึ่งจากการซักประวัติตัวร่างกายเนี่ยเราก็ต้องสรุปให้ได้ว่าปัญหาคนไข้คืออะไร แล้วก็ พอจะบ่งบอก severity ของคนไข้ได้เหมือนกัน มันก็จะมี clinical clue บางอย่างที่บ่งบอกว่าถ้ามันรุนแรงมากอาจจะบ่งบอกถึง glenoid bone loss เช่น จากประวัติก็คือพวก high energy trauma นะครับผม หรือว่า initial dislocation ที่แขน abduction มากกว่า 70 องศา หรือ extend มากกว่า 30 องศา นะมี mid range instability นะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมี progression หลุดง่ายขึ้นนะครับ รวมถึงระยะเวลาที่ instability มีมานานแล้วนะครับ รวมถึง physical examination ถ้าเห็นเรามี deformity ชัดเจน หรือ positive apprehension test ที่ mid range นะครับพวกนี้ก็จะบอกได้ว่าอาจจะมีเรื่องของ glenoid bone loss ได้นะครับ เพราะงั้นโดยสรุปเนาะการซักประวัติและตรวจร่างกายเนี่ยมีความสำคัญมากในการที่จะ identify ปัญหาคนไข้นะว่าคนไข้มีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็สรุปให้ได้ว่าอยู่กลุ่มไหน เราจะได้กำหนดแนวทางการรักษาต่อได้หรือ work up ต่อได้ แล้วก็ laxity ไม่ใช่ instability นะครับผมพวกนี้เราต้อง เคลียร์ให้ได้ว่าคนไข้มีภาวะไหนบ้าง มี laxity มี instability หรือมีทั้งสองอย่าง แล้วก็ keep in mind ว่า ในบางครั้งเนี่ยคนไข้ไม่เคยหลุดมาก่อน แต่ว่ามีลักษณะอาการเหมือน instability ก็จะมีคำคำหนึ่งที่เรียกว่า unstable painful shoulder ให้น้องคิดถึงเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
จริงตอนนี้เวลาเราบวกอยู่นิดนึงนะครับพี่ว่าถ้าเกิดว่ามีคำถามที่ก็ถามมาได้เลยนะครับ นั้นดีไหมพิงเพราะว่าบวกมาประมาณ4 นาทีเนาะ
ได้ครับอาจารย์ครับผม
ถามได้เลยครับ มีไหม ถามอาจารย์โอมนิดนึงแล้วกันครับประวัติคนไข้แบบไหนที่เรานึกถึงว่าคนไข้แบบนี้เนาะน่าจะมีปัญหาเรื่อง bone loss นะครับ mid range instability ในคนไข้จริงๆอ่ะเขาจะ complain เราแบบไหนหลุดยังไงอะไรเงี้ยพอแนะนำได้ไหมครับ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราซักประวัติเนี่ยมันจะได้เรื่องของ progression ก่อนว่าตอนแรกเนี่ยมี trauma จริงเนาะถ้า bone loss ส่วนใหญ่มันจะเป็นในกลุ่มพวก trauma ที่มันมีเรื่องของ Hill-Sachs lesion มี glenoid bone loss Bankart bony Bankart อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งต่อเดิมคนไข้ก็จะบอกว่าหลุดในท่า end range ก็คือมีพวก abduction เช่นหัวรถเมล์อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เอี้ยวตัวไปหยิบของหลังรถอะไรเงี้ยแล้วหลุด แต่ว่าถ้ามันมี progression เช่น mid range เช่นนอนพลิกตัวอย่างเงี้ยครับแล้วมีการหลุดละหรือว่ามีความถี่ที่มากขึ้น เช่น จากเดิมปีละครั้งก็เป็นปีละ2-3ครั้ง หรือเป็นทุกเดือนอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นตัว clue หนึ่งที่บอกว่าลักษณะพวกนี้เริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มจะมีพวก glenoid bone loss แล้วนะครับ รวมถึงจากตารางเมื่อกี้ที่บอกอีกอันก็คือ ถ้าเป็นพวก high energy พวกนี้ suspect ได้ตั้งแต่แรกว่ามันเริ่มมี glenoid bone loss ตั้งแต่แรกนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับครับขอบคุณครับ อย่างท่านอื่นมีจะแนะนำ trick เรื่องการซักประวัติตรวจร่างกายอะไรไหมครับ
ข้อควรระวังหนึ่งนะครับสำหรับน้องๆนะคือบางทีเราตรวจ apprehension test เนี่ยบางทีเรามันมือนะฮะ ต้องระวังให้ดีนะคนไข้ที่เป็น recurrent dislocation เนี่ยเขาหลุดง่ายมากนะครับเรามันมือไปบางทีมันหลุดคามือนะฮะ นะครับให้นอนตรวจเนี่ยบางทีถ้าเกิดเราไม่ชัวร์เนี่ยพี่ว่าควรจะวางมือไว้ทำ relocation ด้วย งาน apprehension ปุ๊บหลุดปั๊บเลยนะฮะร้องจากเลยนะครับไม่ต้องมาดึงกัน